ทุกคนค่ะ EP 4 แล้วนะคะ เราอยู่กันที่วัดเขาทำเทียมนะคะ เป็นพระที่แกะสลักด้วยหินภูเขาทั้งลูกสวยงามมากคุณค่ะ เนื้อที่ที่นี่ประมาณหลายร้อยไร่มากเลยนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกคนที่ร่วมบุญมา และทุกคนที่เห็นคลิปนี้ขอให้ได้บุญเท่ากันทุกคนเลยนะคะ และขอให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภขอให้ทุกคนโชคดีในการเห็นคลิปนี้รวยทุกคนค่ะ สาธุค่ะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 1 2 3 สาธุขอให้ทุกคนที่ร่วมบุญมามีจิตที่แข็งแรง มีร่างกายที่แข็งแรง
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง
ให้แม่ตัด
ปู่ย่าจ๋าขอถวายบุญนะเจ้าค่ะ
9 อุโมงค์ครับ จะบอกว่าไปเข้าฝันนางรำที่เราฝันให้มาลำถวาย
สาธุสาธุสาธุ
นี่เจ้าแม่กวนอิมนะครับ
อันนี้เจ้าแม่กวนอิมนู่นปู่ย่าอยู่นู่น
เจ้าแม่กวนอิม
ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาลูกมาทำบุญขอถวายบุญให้ปู่ย่านะ
ก็ถามว่า จะบอกว่าถ้าร่างทรงมาเห็นเขาจะเห็นตัวประทับเต็มองค์ที่นี่เลยครับ
นี่ไง
นะครับ
ศักดิ์สิทธิ์มาก
เพราะปู่ศรีสุ
ปู่ย่ารับบนนั้นหรือว่ายายจะลงตรงนี้
เอาลงตรงนี้นะ
จะนั่งบนนี้ไหมก็ไม่ต้องขึ้นลงเอาไหม
นี่ไงนะ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
กูก็จะไหว้นั่นน่ะ
ไหว้เลยเอ้าจะไหว้ได้ มา
ยายก็อยากลง
เอาละค่ะทุกคนค่ะเขาบอกว่า
เดี๋ยวให้พี่เขานั้นขนมควันทูบเยอะ
พระแม่ธรณีที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากและที่สำคัญตรงไหนตามมาตามมาตามมา
เฮ้ย
อะไรอะ
ทำไมมันมีอันนี้เยอะจังอะ
ทำไมเยอะจังเลยอะคะ
เพื่อความศักดิ์สิทธิ์ของพระแม่ธรณีที่ประทานพรครับ
อะไรอะ
สาธุพระแม่ธรณีเจ้าขาลูกเคยมาแล้วแล้วลูกก็ไม่ได้เข้ามาเพราะว่ารถเยอะมากและคนเยอะมาก
กับสาธุชนครับ ที่มีสมาธิในการขอตัวเลขนิดนึง
ไม่รู้ว่าจะได้2 ตัวหรือ3ตัวนะพี่ใหญ่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าแม่จะให้พระแม่ธรณีจะให้เรากี่ตัว
ให้หมดชัดเจน
เดี๋ยวเรามาดูกันรอแป๊บหนึ่งโอ
ยะถา
ยะถา
คงคา
คงคา
โสตัง
โสตังปลายิงสุ
ปาริมา
ปาริมา
นานุภาเวนะ
ฮัลโหลทุกคนค่ะเมื่อสักครู่นะคะหายได้พาไหว้ พระที่แกะด้วยหินใหญ่ที่สุดนะคะคือแกะด้วยหินเขาและตอนนี้เราวนมาใต้ท้องของ ต้องเรียกว่าใต้ฐานเนาะใต้ฐานของพระองค์ใหญ่ตรงนี้ ก็เป็นพระเจ้าห้าพระองค์ค่ะพระเจ้าห้าพระองค์นะคะใครมาตรงนี้ต้องมาขอพรก่อนเพื่อจะ ไหว้เทพทุกหมู่เหล่าที่อยู่ตรงนี้พอประตูทางเข้ามาพอเข้ามาปั๊บด้านซ้ายมือของเราที่เข้ามาในอุโมงค์ก็จะมีปู่ศรีสุโธและย่าศรีปทุมมาและเข้ามาตรงกลางด้านขวาเป็นพระแม่ธรณีเมื่อสักครู่ไฮได้จุดธูปแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกันนะคะนี่นะคะเรามาทำบุญกันนะคะทุกคนนะเงินที่ทุกคนร่วมบุญมา แม่ทำบุญให้ทุกคน เอาละค่ะ ด้วยหินที่เขา
หินที่นี่ตรงนี้เลยครับแล้วก็ไม่ได้แกะจากที่อื่นนะแกะตรงนี้แล้วก็หินตรงนี้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวแม่จะพูดใหม่ทุกคนค่ะคุณพี่ขาตรงนี้เนี่ยคือแกะด้วยหินเขาเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
แกะด้วยหินเขา
ครับแกะจากหินจุดไหนจุดนั้นเลยครับแต่ละองค์ก็คือหินที่นี่เลยครับ
เราไม่ได้ไปแกะที่อื่นแล้วเพื่อมาวาง
ใช่ครับ
ดูสิดูความสวยงามนะคะพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะคะแกะด้วยหินตรงนี้
เริ่ม
แล้วก็
อันนี้บริษัทรัชดา
ที่เห็นเลยค่ะเดี๋ยวจะไล่ให้ดูนะคะ
แกะผ่านได้
พระธรรมังอาราธนา
พระธรรมังอาราธนา
พระพุทธเจ้าเปิดโลก
พระพุทธเจ้าเปิดโลก
พระสังฆังอาราธนา
พระสังฆังอาราธนา
พระพุทธเจ้าเปิดโลก
พระพุทธเจ้าเปิดโลก
นะ ยะเปิดธรรม เปิดโลกเปิดจิต
เอาละค่ะทุกคนคะเมื่อสักครู่เราไหว้ขอพรจากพระพุทธเจ้าห้าพระองค์โดยการแกะสลัก หินที่เขานี่เลยนะคะเหงื่อเยอะมากเลยเพราะข้างในโอ้โห บุญหนักสักใหญ่มากมีน้ำกระเด็นลงมาใช่ไหมมันสุดยอดมากเลยท่านพรมน้ำมนต์เมื่อสักครู่เราได้ไหว้พระแม่ธรณีไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเลขอะไรไป ทุกคนค่ะ <laughs> มาที่ไหนทุกคนก็ขอตัวเลขจัดให้ค่ะทุกคนจัดให้ค่ะ มา เอาแล้วนะยาย ยายกับหนูคนละอันนะหลับตานะยายนะเอาแล้วนะอธิษฐานนะยายอย่าเพิ่งจับนะเดี๋ยวเจ็บนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวให้หนูคนก่อนนะทุกคนค่ะคนที่เห็นคลิปนี้นะ 1 2 3 4
ดูยายจับ
5 6
ยายรถ
7 8 8นะคะเป็นเลขที่ไม่สิ้นสุดนะคะเพราะฉะนั้นยายจับหนึ่งอัน และหนูก็จับแล้วหนึ่งอันเนี้ยอันเนี้ยแล้วยายจับอันไหนจ๊ะ
โอเคครับ
อา
โอเคไม่ต้องยกขึ้นยายเลข2แล้วของอาภาเลขอะไรคะนั่น
ของ
เลขหนึ่งครับ
อ้าว
แม่เลขหนึ่ง
1 2เหรอ
อา
ถูกต้องครับ
หนึ่งสองครับ
อ้าว
หนึ่งสองขออีกหนึ่งได้ไหมอ่ะ
อ๋อเหรอ
เอาแม่น่ะ
อีกเลขนึงเหรอ
อีกตัวหนึ่ง
3 4 5 6
เอาเลขสาม
7 8ขออีกเลขหนึ่งนะ
ครับ
เอามืออันนี้ติดอะเนี่ย
ฮะ
ฮะ ก็หนึ่งอีกแหละ
เลขเดียวกันครับ
ฮะ
หนึ่งอีกแหละ
หนึ่งอีกแล้วเหรอ
ใช่
ก็
เลขเดิมอ่ะ
1 2 1
สองหนึ่งหนึ่ง
เลขเดิมอ่ะ
1 2 1หรือว่า1 1 2หรือว่า2
อะ
1 1
อา
ยังไงอะไร
โอเค เอาละยายจ๋ามาหันหน้าถ่าย
ยาย
อุ๊ยขอโทษค่ะ
รูปกัน มา